สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูดวงไพ่ยิปซี by Kanda นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับตัวคุณนะคะ เริ่มต้นนะคะ ตั้งสมาธินึกถึงเรื่องที่ถามนะคะ แล้วบุคคลที่เราถามถึงนะคะ แล้วก็เลือกไพ่กองที่ถูกใจวันนี้เป็นมิกกี้เมาส์นะคะ กองที่2เป็นมินนี่เมาส์นะคะ กองที่3เป็นเจ้าหมีรอสโซนะคะ กองสุดท้ายเป็นโดนัลด์ดักนะคะ เลือก1กองนะคะ หายใจลึกๆตั้งสมาธิค่ะ นึกถึง เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นที่เราถามถึงนะคะ เกี่ยวกับหัวข้อนะคะ เลือกเลยค่ะ โอเคค่ะ ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ เหลือกองที่1ไว้ก่อนนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ คนที่เลือกกองที่1ก็คือ มิกกี้เมาส์นั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ นึกถึง บุคคลที่ถามถึงไปพร้อมๆนะคะ พร้อมกันนะคะ เขากำลังคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับตัวคุณณตอนนี้ค่ะ ได้ละค่ะ เขากำลังคิดอะไรอยู่นะคะ เกี่ยวกับคุณนะคะ เขาคิดว่าคุณเนี่ย นะคะ ดีแล้วนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ ประหยัดนะคะ อดออมนะคะ มีเล็กเก็บเล็กผสมน้อยไปนะคะ เป็นหรือเป็นคนคุณเนี่ยเป็นคนที่นอกจากที่เขาจะคิดว่าน่าจะเป็นคน ออมเงินนะคะ รู้จักวางแผนในการใช้เงินนะคะ แล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่สม่ำเสมอ เป็นคนทำอะไร เป็นคนทำสม่ำเสมออย่างมั่นคงนะคะ นั่นคือสิ่งที่เขา คิดเกี่ยวกับคุณนะคะ แล้วเขาอยากที่จะอยู่ใกล้ๆคุณนั่นแหละนะคะ อยากจะ ดูใจกันอย่างนี้กันไปเรื่อยๆนะคะ อยากจะอยู่ใกล้กันแบบนี้กันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเขาก็ค่อนข้างหวงนะคะ ค่อนข้างขี้หึงนะคะ ขี้หึง ขี้หวง ขี้ระแวง นั่นคือเขานะคะ ที่เขาคิดกับคุณนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณก็คือว่าเขาอยากที่จะมอง มองอนาคตนะคะอยากกำลังคิดว่า สร้างอนาคตไปพร้อมกับคุณนะคะอยากจะพัฒนาให้มันทุกอย่างเนี่ยให้มันดีขึ้นเพื่อที่ว่าจะมี การวางแผนนะคะหรือตอนนี้กำลังดูเรื่อง ดูกันอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆนานาที่คุณกำลังวางแผนอะไรกันที่ดีในระหว่าง คุณสองคนนะคะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะแล้วก็ แต่ก็เขาก็ค่อนข้าง ห้ามคุณนะคะแบบว่าจะทำนู่นทำนี่อะไรก็แบบค่อนข้างขี้หึงขี้หวงนะคะขี้ระแวงเนาะแต่ก็ยังว่าเลยเนาะก็ คงจะ ชอบคุณแล้วเนาะคะถึงว่า คอยระแวงแบบนี้นะคะอ๋อนั่นคือคำตอบนะคะคือเขาคิดอะไรกับคุณสำหรับกองนี้ก็คือว่านั่นแหละค่ะชอบคุณนั่นแหละค่ะแล้วก็หวงด้วยนะคะแล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ยดีแล้วนะคะก็คือว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์อดออมนะคะหรือว่าทำอะไรที่สม่ำเสมอแล้วก็มีแบบแผนนะคะนั่นคือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ สำหรับกองที่1จบแล้วค่ะต่อไปกองที่2นะคะสำหรับคนที่เลือกมิน นี่เมาส์นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะเรามานึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะไปพร้อมๆกันนะคะเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ค่ะได้แล้วค่ะ สำหรับกองที่2นะคะเขากำลังคิดอะไรอยู่กับคุณนะหรอเขาคิดว่าคุณเนี่ยณวันนี้สถานการณ์มันยังคงไม่แน่นอนนะคะ ยังมีหลายๆเรื่องที่ไม่มั่นคงแล้วก็ยังคงเหวี่ยงเสี่ยงแล้วก็ไม่ได้แบบว่ามีข้อตกลงหรืออะไรกันที่มันมั่นคงเลยคือคุณไม่ได้ทำให้เขาคิดว่า สถานะมั่นคงเลยไม่มียังไม่ได้มีสถานะอะไรที่แบบว่า มั่นคงผูกมัดผูกพันผูกใจอะไรกันได้เลยหรือเรื่องต่างๆเนี่ยคุณยังไม่ได้มีความไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรกับเขาเลยนะคะ แล้วก็คือถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะสิ่งที่เขาคิดกับคุณเนี่ยมัน ก็คือความการที่เขารออยู่หรือสถานะที่มันไม่มั่นคงเนี่ยมันก็ คงใกล้จะจบลงแล้วแหละนะคะถ้าเกิดว่าคุณยังทำอย่างนี้อยู่แล้วคือก็ประมาณว่าเหมือนคุณอาจจะยังไม่ได้เลือก ไม่อยากจะเลือกเขาหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่เขากำลังคิดนะคะแล้วก็มันก็ใกล้เต็มที่ละกับความอดทนหรือการรอคอยอะไรของเขานะคะหรือว่าคุณอาจจะพิสูจน์อะไรเขาอยู่หรือว่ากำลังเลือกอะไรของคุณอยู่นั่นแหละมันเขาอาจจะรอไม่ไหวแล้วถ้าคุณช้ากว่านี้นะคะถ้าคุณอยาก ถ้าคุณอยากจะให้โอกาสเขาหรือพัฒนาความสัมพันธ์ของผู้คุณเนี่ยนะคะคุณก็ควรต้องตัดสินใจได้แล้วนะคะอะไรที่คุณอาจจะนอกจากคุณก็อาจจะยังเลือกอยู่ไม่มั่นใจไม่ได้อยากที่จะตกปากรับคำหรืออะไรสักอย่างของคุณเนี่ย ก็ถ้าอย่างนั้นก็แนะนำให้คุณระลึกถึง เป็นให้คุณอธิษฐานนะคะอธิษฐานจิตว่าจะเลือกได้ไหมถ้า ลูกอธิษฐานจิตกับสิ่งที่คุณเคารพนะคะถ้าเกิดว่าอยากไม่มั่นใจว่าเขาจะยังไงนะคะก็ให้คุณนึกว่าถ้าเกิดว่าดีก็ขอให้อยู่นะคะไม่ดีก็ขอให้ ไม่ใช่กันไม่ใช่ให้หายกันไปเลยนะคะถ้าเกิดใช่นะคะ คือถ้าเกิดก็อยากแนะนำให้คุณอธิษฐานแบบนี้เพราะมันยังมีความลังเลกันอยู่ในณวันนี้นะคะแล้วก็สิ่งที่เขามอง ที่เขาคิดกับคุณเนี่ยเขาก็คิดว่าคุณก็ ค่อนข้างแบบเหมือน อาจจะมีตัวเลือกอยู่เขาคิดว่าคุณอะมีตัวเลือกคนอื่นอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ มีอะไรก็บอกเขาไม่หมดไม่เปิดเผยหมดทุกอย่าง ก็คือ เกิดสถานการณ์ลังเลแล้วก็อาจจะ หมดความหรือใกล้จะไม่อยากจะรอแล้วอะค่ะไม่สิ่งที่เขาคิดนะคะคือไม่อยากจะรอไม่อยากจะหรือยังไง จะรอผลรอคำตอบอะไรเนี่ยมันก็คือใกล้ละแต่บางทีเขาก็อาจจะชอบคุณนะคะเขาก็เลยยังอยากที่จะรออยู่นะคะแต่ด้วยความที่คุณเนี่ยไม่บอกไม่กล่าวไม่แจ้งสถานะอะไรเลยก็เลยทำให้ อีกไม่นานหรอกค่ะถ้าเกิดว่ามันยังคงเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณอยากให้โอกาสก็บอกเขานะคะแต่ถ้าคุณไม่อยากให้โอกาสก็อันนี้ต้องแล้วแต่คุณนะคะเพราะว่าเขาก็อาจจะไม่อยู่ในที่ ที่รอคุณแล้วนะคะเขาก็อาจจะต้องก้าวเดินต่อไปแล้วเขาจะต้องใช้ชีวิตของเขาต่อไปละนะคะนั่นคือสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะคะสำหรับกองที่2นะคะ ต่อไปค่ะ กองที่3นะคะสำหรับคนที่เลือกเจ้าหมีรอสโซไว้นะคะ สำหรับกองที่3นะคะนึกถึง บุคคลที่ถามถึงนะคะในหัวข้อที่ว่าเขาคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับคุณนะคะ นึกถึง หน้าเขาคนนั้นนะคะหรือเธอคนนั้นนะคะ เขาคิดกับคุณ อะไรเกี่ยวกับคุณเขาคิดว่า เขาคิดว่าคุณน่ะ ถูกต้องแล้วแบบนี้แหละมันใช่ละสำหรับ การ คุณเนี่ย ยุติธรรมแล้วก็ มันถูกต้องสมควรที่จะเป็นแบบนี้แล้วนะวันนี้นะคะ เขาและคุณเนี่ยน่าจะ มีการเริ่มต้นใหม่นะคะกำลังจะเริ่มหรือคิดวางแผนกันทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยกันนะคะแต่ในเรื่องนี้มันจะมีเรื่องเงินนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันด้วยนะคะเป็นเงินก้อนที่หรือเป็นสถานการณ์ที่ถ้าไม่ใช่เรื่องเงินก็ เป็นเงินก้อนถ้าไม่ใช่เรื่องเงินก้อนก็จะเป็นสถานการณ์ที่ พูดไม่ได้นะคะมันคือเขาพูดไม่ได้สิ่งที่เขาคิดกับคุณเนี่ยมันเป็นอาจจะเป็นความเสี่ยงหรือเป็นเพราะว่าพอเขาเตือนคุณไปแล้วหรือพูดกับคุณไปแล้วเนี่ยคุณ บางทีคุณก็จะอาจจะมี คำพูดแรงๆกลับไปให้เขาหรือคุณอาจจะบางครั้งสิ่งที่เขามองเนี่ยคุณมั่นใจเกินไปในเรื่องที่จะทำนะคะพอเขาเตือนหรืออะไรเนี่ยก็อาจจะไม่ได้นะคะนั่นคือสิ่งที่เขาคิดว่า จริงๆ เขาหวังดีกับคุณนะคะเขาก็รู้แล้วแหละว่าคุณจะทำอย่างนี้เริ่มต้นใหม่อย่างนี้แต่ว่าพอ คือถ้าให้คุณลองฟังเขาหน่อยนะคะเพราะว่าในการที่เขาเตือนหรือเขาบอกเนี่ยมันก็เป็นหวังดีเป็นความหวังดีเป็นความประสงค์ดีของเขาเนาะก็คือไม่ได้คิดอะไรไม่ดีเลยแต่เพียงว่าอาจจะแนะนำคุณในบางเรื่องนะคะแต่พอแนะนำไปแล้วเนี่ยแบบ มันก็ คุณก็เป็นคนมั่นใจแล้วคุณก็เป็นคนเก่งไงก็บางทีก็อาจจะไม่ได้ฟังในส่วนที่เขาพูดหรือเสนอแนะเลยนะคะนั่นก็คือสิ่งที่เขาคิดเนาะแต่ว่าการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้คุณคิดถูกหรือการเริ่มต้นอะไรของพวกคุณเนี่ยมันมีอะไรสักอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น โปรเจกต์หรืออะไรสักอย่างของสิ่งที่พวกคุณทำเนี่ยมันดีจริงอย่างที่พวกคุณคิดนั่นแหละนะคะแล้วมันดีมันถูกต้องเนี่ยคุณเนี่ยกลั่นกรองมาหมดละกับคุณหาข้อมูลอะไรทุกอย่างมาหมดแล้วแต่เพียงแต่ว่าพอเขาเตือนคุณหรืออะไรเงี้ยหรือคนรอบข้างเงี้ยสิ่งที่เขาเห็นอะบางทีคนรอบข้างหรือพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยเตือนคุณคุณก็จะแบบ บางทีคุณ คุณมั่นใจเยอะไปนิดนึงนะคะแต่ว่าคุณเก่งจริงนะคะในเรื่องนี้คุณรู้จริงนะคะคุณก็เลยมั่นใจแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้แหละโอเคฉันเอาตัวรอดฉันไปได้ฉันผ่านไปได้หรือ ความมุ่งมั่นของคุณเนี่ยมันดีนั่นแหละค่ะสิ่งที่เขาคิดคือว่าสิ่งที่เขาคิดกับคุณก็คือว่าโอเคคุณก็ไปได้เนี่ยไปได้ดีไปได้รอดนะแต่ว่าเขาก็อยากที่จะ ให้คุณแบบ ฟังคนรอบข้างบ้าง นะคะ คือถ้าไม่ฟังก็เก็บไปชั่งน้ำหนักก็ได้ว่าที่เขาพูดเขาเตือนเนี่ยมันถูกต้องไหมหรืออะไรไหมนะคะนั่นคือสำหรับกองที่3นะคะต่อไปค่ะกองสุดท้ายนะคะกองสุดท้าย ก็คือ คนที่เลือก เจ้าเป็ด เจ้าปากเป็ดตัวนั้นดักไว้ หลุดเลย กิ้ง มัน ดื้อ อ่ะ นี่ โอเคค่ะ กองสุดท้ายนะคะ นึกถึงหัวข้อนะคะแล้วก็ คนที่เราถามถึงนะคะนึกถึงหน้าเขาและเธอคนนั้นนะคะ ได้แล้วค่ะ เขากำลังคิดอะไรอยู่ เกี่ยวกับคุณนะคะ สำหรับกองสุดท้ายกองที่4นะคะสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะคะก็คือว่าเขารู้แหละว่าเขาชอบ เขาว่าชอบหวง ขวางห้าม บังคับหึงอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะคะแล้วเขาก็รู้แหละว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยคุณไม่ชอบนะคะพอคุณไม่ชอบปุ๊บคุณก็จะมีเอฟเฟกต์กลับไปว่า อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะใน มันก็ เรียกว่าเป็นปัญหาไหมเรียกว่าเป็นปัญหาก็ได้นะคะในสิ่งที่เขาคิดเนี่ยเขา แต่ว่าเขา เหมือนเขาก็ยังเขาเป็นคนอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะ ห้ามหรือขวางหรือ หวงคุณนั่นก็คือสิ่งที่เขาอยากทำแต่เขาก็รู้แหละค่ะว่าคุณแบบไม่ชอบเนี่ยพอทำไปปุ๊บเนี่ยเขาก็เห็นแล้วว่าคุณแบบมีเอฟเฟกต์กลับไปทันทีเลยนะคะแล้วเขาก็เห็นว่าคุณเนี่ย มีความมุ่งมั่นนะคะมีความอยากจะคว้า กำลังจะคว้า สิ่งที่ทำอยู่ด้วยมือตัวเองคุณกำลังลงมือทำอะไรสักอย่างที่มันจะสำเร็จด้วยมือคุณเองนะคะแต่ว่า พอ เหมือนว่าเขาก็อาจจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ในสิ่งที่หรือรู้นะคะในสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยว่ามันต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะเขาก็เลยอยากจะ บางทีก็อยากจะเบรกไว้ไม่ให้คุณทำหรือเตือนไม่ให้คุณทำนะคะแต่ว่า พอเตือนไปแล้วเนี่ยคุณก็พยายามจะทำให้ได้นะคะคุณก็ลงมือทำนะคะแต่พอผลสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณหวังนะคะในเรื่องอะไรที่คุณทำอยู่นะคะแล้วเขาก็รู้ทั้งหมดเนี่ยพอผลสุดท้ายแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องที่พอบทสรุปเนี่ยมันออกมาไม่ได้เป็นดั่งหวังนะคะสิ่งที่เขาคิดกับคุณเนี่ยมันก็เลยแบบเหมือนว่าก็เขาก็คิดถูกนะว่าผลสุดท้ายมันสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันอาจ จะไม่สำเร็จนะมันอาจจะมีปัญหานะอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งที่เขาคิดกับคุณแล้วเขาก็กลายเป็นว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยกลายเป็นว่าเขาเตือนคุณนะคะแต่พอเตือนแล้วคุณก็บางทีก็ยังอยากจะทำแต่ว่า มันก็เป็นเรื่องดีแหละที่เราก็ถ้าเราไม่ก้าวในการที่เริ่มต้นในการที่จะทำอะไรเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ เราก็ต้องอันดับแรกเนี่ยเวลาจะทำอะไรเนี่ยมันจะต้องล้มก่อนพอล้มก่อนเนี่ยมันถึงจะยืนขึ้นมาได้นะคะแต่เรื่องนี้มันก็อาจจะจบไม่สวยนะคะในเรื่องที่คุณกำลังทำอยู่นะคะเพราะว่าเขาอาจจะเห็นแล้วว่าอาจจะเป็นผู้มีประสบการณ์มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยพอเตือนคุณปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เขาคิดกับคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องนี้นะคะแล้วก็เขาก็จะเห็นแล้วว่าเอ้ยมันจะไม่สำเร็จหรอกนะคะในสิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ยแต่ ก็ไม่เป็นไรในเมื่อคุณทำไปแล้วลงมือทำไปแล้วคุณก็เก็บเอาความผิดพลาดตรงนี้ในเรื่องตรงนี้ไว้เป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะในอนาคตเนี่ยเราผิดพลาดครั้งนี้ไปแล้วเราจะได้ไม่ทำเรื่องแบบนี้อีกไม่ทำซ้ำแบบเดิมอีกนะคะเพราะเราเคยมีประสบการณ์แล้วเนาะค่ะจบแล้วค่ะวันนี้4กองนะคะโอเคค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ